นุแสงทองผ้าม่านสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในมือผมแล้ว เสาะหาใบเสาะหาเงา
มาจากใครครับ
มาจาก อุตรางคนนั้น ดูบอกว่านัก ถ้าขึ้นนักท่านก็ตึงบ่ได้เป็นเจ้าของ แต่สำหรับคนที่บ่ขึ้นนัก หนึ่ง ไม่พอ ลายเซ็นครับ มันเป็นของพี่แล้วเพราะจบข่าว อันนี้ชุดเอออันนี้อันนี้คือชุดทองเหลือง
อ๋อทองเหลืองได้แต่ไหนวันนี้
ทองเหลืองแล้วอันนั้น อ่า ประเดี๋ยวนี้ชุดนี้มีอยู่สิบห้า
แล้ว
เรื่องกับทองอย่างสิบห้า
อ่าเอฟซีต้องการแต่ไหน
ผมมาเอาแค่นี้พอ
แค่นี้พอ
ตามสั่งอย่างเดียวฉะนั้นชุดนี้เหมือนเดิมอาจารย์เฉลิมชัยเพิ่มพลัง
โอ้แจ๋ว อ้าวรวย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 
นี่แหละครับ นี่คือสุดยอดของนี่คือสุดยอดของเฮาละที่ผมเข้ารถมาเจียงไฮ้แต่ย้อนจะเอี้ย
รวยรวย มันโมก
<laughs> นี่นะครับที่สุดแล้วที่ท่านได้ไปโอเคครับเตรียมรับของได้แล้วครับ เอาอย่างครับ วันนี้อาจารย์ผมเหน็ดเหนื่อยก่อนครับ
ห้ามเคยเหน็ดเหนื่อยห้ามพูดถึงความเหน็ดเหนื่อยเลย
เพราะเขามีพลัง
เออ
เขามีพลังเขามีพลัง
แม่กระจอกงอกง่อยจริงๆอ่ะอย่างน้อยก็เจ็บอย่างน้อยก็เมื่อยกะ
บาดเจ็บผม บาดเจ็บ ไอ้ต้อมบอกเจ็บเจ็บ
อ่าอีกะมันต้องยี่กะมันรวย
หันหันต้องมาชนะปิ้งจะดิ้นกลางดอยอ่ะ <laughs> นี่ ไอ้นั่นไอ้นั่นขี่มาจบไอ้นี่ขี่มาจบโซ่หลุด อ่อนขนาดเนี่ยโซ่หลุด
อ่อนขนาดนะ
อ่อนขนาดลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัย
นั่น
วันนี้เหนื่อยแล้วครับ
เนี่ยฉลาดยิงใหญ่ฉลาด
ปีกธรรมดาไปเที่ยวเส้นทางถ้าบะก้น
ยิงแบบก้นมันจะไปเก่งได้ได
มันก็ไป ถูกต้องครับคนเฮามันต้องก้น
้ คน คนเก่งขนาดไหนเปิดก้นทั้งนั้นน่ะ
แม่นะครับ
มันเจ็บทั้งนั้นน่ะยิ่งเจ็บยิ่งเก่ง
ถูก
เออ
นักกีฬาจะแข่งบะจบ
แม่น
วันนี้ปลาต้องมาใช้น้ำไปเชือดบ่ครับอาจารย์ครับ
บอกแล้วกินทุเรียน
อ่าเราไปเฉียดแม่งเลย
วันนี้ว่างขนาดครับอาจารย์ครับ
จัดการแม่งอย่าเอาอย่างนี้ก็
เลย
เอาอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ก็
สุดยอดแล้ว หน้าไทยแจ๊กๆเลยนะครับวันนี้มาทำคลิปพิเศษตัวนะครับเนาะอ่า
วันนี้อยู่ครบแก้งเนื้อจะไปไปเชือดเด้อวะเด้อเออ
เนาะ วันนี้เป็นการทำคลิปนะครับเหรียญพิเศษนะครับหนอที่ลูกศิษย์ลูกหาเปิดเดินทางมาเข้าคิวผมมาทำการไลฟ์สดตั้งแต่อาจารย์รอบนี้ผมออกจากเชียงใหม่ตีห้า ผมมาถึงวัดหลวงขุนหกโมงสี่สิบ มาถึงสัก
คนเต็มนะวัน
มาถึงสองชั่วโมงไปใกล้กันผมเลี้ยวรถมาค่ะ
โม่ครับรถเร็ว
ตาเนี่ย
มันจะโม่มันแน่
มาถึงสองชั่วโมง ไปมานี่ถึงสองชั่วโมง
อ๋อ มันเก่งกว่าหาก่อน
ฟัง
เก่งกว่าหา
ฟัง
มันเก่งกว่า จี เอส หา ห้ารถกระจอกมาห้า
ฟังไทยโหจามันเลี้ยง
ห้าร้อยมาได้สลิป
เลี้ยว
ห้าร้อยสลิป
นี่เราจะไปเชียงดาวไม่ยอมไปเนาะ
นะ
ไปปานหาเชียงดาวทำไม่ได้
ตอนเข้ามีบอกว่ามึงให้โค้งหนึ่งปีที่มันมาห้าบาท มัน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 ห้างอาจารย์ผมโป้งบนใจผมเนี่ยหาคือออกว่ะ
นั่นเลย
นี่เอากี่ตัวมันนั้นแล้ว
โอ้นึกว่ามาแบบเดี๋ยวลงคนเลยโอ้หน้าวน อย่าครับ รักรัก ได้ของดีทุกคน
จานเบ้แล้วครับสักเบ้แล้ว
เริ่ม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  เอาลบป่ะ มาได้มาได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูลูกเดี๋ยวลูกกูลูกกับมานัดเมาเมา เอาป่ะผมก้อยป่ะ ของดีป่ะ เอาป่ะ
ดูของกัน
เอาละดูว่าผม
วัดดวง
ไอ้นัดเอาหัว
มีลายเซ็น
เอาแล้วเว้ย
หนึ่งพันบาท
เอาแล้วว่ะ
ขายได้เท่าไหร่
แสนหนึ่ง
โอ้
ได้อยู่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 ถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์ลงพลัง
อ่า
หกพันได้อยู่หกพัน
ได้แน่
อ่ะมา
เลย โอ้ย มาเนี่ย
มาครับมามามาเดี๋ยวพอครับว่าว่าใครจะได้ประเดี๋ยวนี้แค่ชุดนี้เนอะ เออมา ไอ้นัทเอาหัว
เนี่ย
เออเอาอ่ะลุ้นป่ะ
หัว เนี่ย
ก้อยครับก้อยก้อย สาธุสาธุสาธุ
กี่บาท
เฮ้ย ไปไปไป ไอ้นัทไอ้นัท เออบ่เฮ้ยมาได้ละ ขอให้มึงโชคดี
ไป
มาได้แล้ว ต้องไปใช้ดำมาได้แล้วแหมเนี่ยเบย
สองสอง
เอาละเว้ย มาพอใครจะได้ครับ
เออเลือกเลยเอาใคร ตัดสินใจเองนะท่านอยู่คนเดียวก็ได้เลยนะ
ไอ้นัทเอายัง ไอ้นัทหัว
หัว
เอาแล้วป่ะ
ไป
หัว ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัทไอ้บองนี่ เอาเหลือสองเหลือสองเหลือสองมา เอาเลือกเลือก
อ่ะที่ขอไม่ขายแล้วก็ไม้แบ่งเกิน
โอ้โห ของดีครับจากอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
อาทีวันทีวัน
มึงสบายละไอ้นัท โอ้มึงสุดยอดมาก โอเคโอเคโอเค